Hey yo, what's up you guys นะครับ โอ้เอ้าไอ้เหี้ยใครทักเอ็มมาวะ อ๋อ เออ โอเคครับ ไม่มีอะไรครับ โอเคครับเราก็จะมา สวัสดีครับ เออพบกับผมจิวปิกโกโล โจโจ อิโป เกือบใหญ่นะครับ โอเค เออไม่ใช่นะครับ พบกับผม โรมี่โอเคครับ เราก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยครับ เออนี่จะเป็นด่านห้านะครับ นี่ก็คือเคล็ดลับก็คือกดเลขห้านะครับ แล้วกด enter ครับ โอเคแล้วรีวิวกัน เออกูว่าแล้วนะครับ โอเคครับ ไม่เกรียนนะครับ ดักตั้งแต่เริ่ม เฮ้ย เฮ้ย what's up หัวทุเรียน guys yeah ไปนะครับ เออกูว่าแล้วครับ ทางยาวอย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้ครับเอ้ย ลืมซาด เฮ้ย what's up หัวทุเรียน guys yeah เฮ้ย เอะกูว่าแล้วนะครับ เมฆแดงครับไม่เป็นไรครับ เราก็จะไปต่อ เออ ตายนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เออเอ้ยจ้า รู้ทันครับ ตรงนี้เราก็จะโดดไปเฮ้ยนะโอ้โห เนี่ย เออ ตายหานะครับ ไปครับฮึบปั๊บปั๊บเออ ตายหานะครับ โอ้ย high speed ที่บนแบนโอ้ยยาแบยบุจ้าจ้าว้าวจำได้ครับ เฮ้ยแน่เฮ้ยแน่แน่กูรู้ทันเฮ้ยโอ้โห นะครับ เกรียนครับ ข้างใน เอ่อ ข้างในก็เป็นโรงงานผลิตเห็ดครับ เราก็ไม่ต้องสนใจครับ เราก็ร้องเพลงเหมือนเดิมครับ โอ้ เอาเห็ดพิษมาฝาก อยากให้มึงได้กิน เห็ดพิษมีวิตามิน กินแล้วตายไอสัตว์ เออ ตายหาครับ โอเคครับ เออ เอ้า ลืมครับ ลืม ไปโซนคูเปอร์เอ้ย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  what's up หัวทุเรียน guys เอ้ยเออเออตายหาครับเออโอ้ยไม่เป็นไรครับ เราก็โดดไปโอ้ยโอ้ย what's up ไม่รู้สนะเนี่ย โอเค bitch อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็โดดช่องนี้ว้าวเออโอ้โห ข้ามไม่ได้ โอ้ย bitch เออตายหาครับเออเออตายหาอีกแล้วครับ ไม่เกรียนนะครับตรงนี้ครับเฮ้ย what's up หัวทุเรียน guys yeah ปุ๊บปุ๊บเนี่ยรู้ทันโซนคูไปเฮ้ย กูจำได้เอ๊ะนี่ เฮ้ย ลูกชิ้นมึง walk ลูกชิ้นมึง walk ลูกชิ้นมึง walk เฮ้ยแอะลูกชิ้นมึง walk เฮ้ยอะลูกชิ้นมึง walk เอ้ย เอ้ยแอะนะครับไปฮึบเฮ้ย ตรงนี้จะไปไงครับ ตรงนี้จะไปไงครับ ไปไงครับ นี่ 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 เฮ้ย นี่ ผมก็ต้องไปแบบนี้ครับ โอ้โหเออตายหาครับ เออเออตายหายแล้วครับ ไม่เป็นไรส่งคนคู่ไปเฮ้ยเฮ้ยทัน เฮ้ยนี่รู้ทันรู้ทัน แล้วส่งคนคู่ไปนะครับ เฮ้ยนี่หลบลูกชิ้นมุนวอล์กได้ครับแม่งโคตรเทพเลยครับ โดดไป โอเคครับ เราจะวิ่งมาดึ๊ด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 ฮึบจะมีเพียงเออตายหาครับ เออตายหาอีกแล้วนะครับ โอเคครับ แม่งอ้นชานมมากเลยครับไปต่อครับ เออไม่เป็นไรครับโอเคครับเฮ้ยโอ้ยโอ้ยซ้ำจังนี่ไม่เป็นไรครับเอ้ยเออแน่หลบได้ลูกชิ้นวอล์กแอะตายหาครับ เออเออตายหาอีกแล้วครับ เฮ้ยซับเป๋าสบายมากเพื่อนแหมไม่เป็นไรครับไปต่อเฮ้ยเยอะ เฮ้ยโอ้ นะครับโอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห เอ้ย เฮ้ยเอ้ยนี่มัน ตรงนี้เราก็ต้องตั้งสติดีๆก่อนสตาร์ทนะครับ ฮึบฮึบวิ่งไปวิ่งมาเงียบเฮ้ยโย่ ว้าตายหาครับ ไม่เป็นไรเอื้อตายหาแล้ว ปุ๊บปุ๊บเฮ้ย what's up หัวทุเรียน guys yeah ฮึบนี่รู้ทาง โอ้ เอา เฮ้ย Hey what's up ไก่หนึ่ง guys yeah เฮ้ยโอ้ยจะฮู้ว้าว จ้า ไป ส่งมันคู่ไป ส่งคู่ไป ส่งคู่ไป ไป ตรงนี้เราก็ต้องตั้งสติก่อนนะครับ นับน้ำครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคไป bitch เฮ้ย yeah อู้อู้อู้ผ่านแล้วอู้ผ่านแล้วอย่า bitch อ่ะแม่งนะครับกวนตีน ไอ้ควายเฮ้ย what's up ไก่นึ่งไก่นี่ ไปเออลืมครับ อะไรครับ โอเคครับ ไปต่อครับ ตืด ตืดนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจครับ แล้วก็โดดไป เฮ้ยโดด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 เฮ้ยลูกชิ้นวัก เฮ้ย what's up ไก่นึ่งไก่ นี่ตายหาครับ ไปนะครับฮึบ ฮึบมีเทคนิคฮึบนี่เออตายหา เออตายหากันครับ ปุ๊บจะมีเพียงแต่เธอรักเพียงแต่เธอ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 ฮึบ เฮ้ยย จึ๊บ เฮ้ยย จึ๊บเฮ้ยปึ๊บเฮ้ยวะชับอ้นชนมกาย ปุกตายหา เออเออเออ ยา เฮ้ยยา แม่งนะครับ โอ้ย ศูนย์แล้วด้วย speed ที่บอลแบนเออตายหาครับ เราจะมาเล่นแบบ speed ที่บอลแบนนะครับปุ๊บปุ๊บโอ้ย speed ที่บอลแบนโอ้ย รัวเออตายหานะครับ เออ เฮ้ยจะ speed ที่บอลแบนเออตายหาครับ Hey what's up ไก่หนึ่งไก่ yeah ฮึบ นี่เป็นตาสุดท้ายนะครับ เออครับเกิด เอ้ยอ๋อ โอเคครับ โอ้โหลืมกระโดดครับ โอเคครับ เออ โอเคครับ เออขอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอตาสุดท้าย เอ้ยเออตายหาครับ โอเคครับ ขอหยุด เอ่อ part ห้าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ค่อยไปต่อกัน part หกนะครับ เนื่องจากแม่งตายบ่อยเกินนะครับ เฮ้ยเออ โอเคครับ ขอบคุณครับ